I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me.
คอมโบไอ้โบบะ
Get ready.
เออทำไมวันนี้ โอ๊ต
Minions will be deployed in five seconds.
โอ๊ตโอ๊ตถึงไม่เล่นนะโอ๊ตไปไหน
Prepare to
ไม่รู้มัน
ชักชัก
engage.
ปกติจะเห็นขาขาประจำ
ชักไงโอ๊ตชักอยู่
อ๋อเขาไม่รักใช่ไหม
Time flies.
<laughs> เออ เซนด้าอยู่ตรงนี้นะเนี่ย พุ่ม
เอ้ย
Beware of the
แจ็คดึงแจ็คดึงเอาตัวบังหน่อยเอาตัว
เฮ้ยมันดึง ดึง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 ไม่โดนดึงไม่โดนดึงไม่โดน
เอาตายนั่นแจ็คอะเอา
แก
แต่ว่าไป
Come to my
ตายนั่นเอา
I'll protect
ตายไหมไม่ตาย
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
All right.
เนี่ยเนี่ยแพนด้าขึ้นไปนะหายหาย
โอ้ยฟาร์มช้าเกิน
แพนด้าเอ้ยอย่าเดินลงมาตรงกลางอะแพนด้า
Enemies missing.
โอ้โหตายแล้วมั้งน่ะไม่ตาย
My life is five percent luck,
โอ้โห ไม่โดน ไอ้เหี้ย
ninety-five percent don't.
เฮ้ยมอสเซลิก้าเซลิก้าอัพอะไรนำวะหนึ่งหรือสอง
แพนด้ามันไว ไม่รู้ไม่ไม่
อัพหนึ่ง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 นำ
ไม่เล่น
หนึ่งโอเค
I'll let my hands do the talking.
หนึ่งมันเพิ่ม damage แล้วก็วิ่งไว
แพนด้าหายนะ
สองมันแค่ติดติด slow กับรถเกาะ
โดนเล่นไปแล้วแพนด้าหาย
เอาตายแล้วนะเอาโอ้โห
Blood!
เออสวยสวยโอ้เสียดายว่ะ
An enemy has been defeated.
เสียดายเสียดาย
An ally has been defeated.
มาสี่เลยว่ะจะตายหมดแหละ
I
เฮ้ยมอสมอสมอสแพนด้า
ก่อน
I need backup.
เสียดายว่ะ
Time to gather some intel.
เจอดักไหมเนาะในป่านี่
Time flies.
แต่มันวิ่งอ้อมนี่ว่ะ
กลัวแต่เนี่ยตรงเนี้ยเอาวางระเบิดไปก่อนไม่มี
อืม มีหัว
เดี๋ยวนะ
Come to my turn. I'll protect you.
เฮ้ยไม่ตายเว้ย
เอ้ยเอ บนบนบนเอ้ยเอ้ยบนจะตายหมดเลยนะ
โอ้
An
ก่อน
แล้วสวยได้หนึ่ง
enemy has been defeated.
เอเดนดอร์ไปนะเอเดนดอร์ไปนะ
Luck.
เคลียร์กลางก่อน
Five percent just instinct.
แพนด้าอยู่ไหนเนี่ยมอส
เป็นได้อยู่ล่าง แต่ว่าไม่รู้ขึ้นไปนะเมื่อกี้เห็นมันกระโดด
โอ้ยถ้าตันโดนนะเพื่อน เสียทีดีตันไม่โดน
นั่นไง
Time to gather some intel.
อืม
เอาอะไรล่ะอะไรล่ะมั่วทรงเหรอมั่วทรงเหรอ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวพีก็ลงล่างใช่ไหมฝากล่างเดินกัน
โอเคเอาไป
โอ้มียิงเหรอเอ้ยเอาสักครึ่งหลอดก็ยังดีวะ
ไปเอาคลิปก่อนดีกว่า วะ
Life on the street is not easy.
มังกรเนี่ยมังกรมังกร ได้อยู่
ต้องเก็บกลางก่อนมอส
อือฮึ
หาตังค์ก่อน
หาตังค์ก่อน
Time flies.
เออมอสเลิกเลิกทำช่องแล้วเหรอ
แยกดักแยกดัก คนตรงนั้น
ใน YouTube อ่ะ
ไม่ได้ เกลียด
All right.
เครียด โอเคเห็นตำแหน่งหมดแล้วตอนนี้อีลงเหยียนอาจารย์ติ เป็นได้อยู่ฝั่งเนี้ยอยู่พุ่ม
An ally has been defeated. Come to my turn, and I'll protect you.
เอ้ยอยากไปเล่นบนวะ
อืม
เหมือนเหมือนไอ้นี่หายวะนั่นไงเอ็นดอร์
โอ้ยจะตายหมดแล้ว
เอ็นดอร์ลงล่าง เอ็นดอร์อยู่มังกรเล็กอะ ไปกลางยังไม่รู้
เอามังกรได้
ล่างสอง
Attack Abyssal Dragon!
ล่างไปกลาง
เอ้ยบน น่าจะ
I'll let my hands do the talking.
บน
ได้มันรออยู่กลาง
ได้แล้วนี่เบิร์ดเบิร์ดมังกรตายแล้วนี่
Kratos has been defeated.
เฮ้ยพอเริ่มมีของสองชิ้นมันก็ยิงแรงกันแล้วเนี่ยคิคิคิเป็นพันเลย
My life is five percent luck,
มอสเดี๋ยวพี่ขอขอ
ninety.
จับไม่บอกเลยอลัมมันโอ้
คีบกลางด้วย
แพนด้าหายเนี่ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง
กลาง เออดีนะ กลางเยอะเลยโห
โอ้โหเยอะเลยไปแล้ว
เป็นตัวที่ยิงแบบ safe zone จัด สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมขึ้น
สวัสดี
stream ช้า พอดีวันนี้ผมจัดโต๊ะคอมใหม่
มายังพี่มายัง
มาแล้ว
จะเปิดแล้วนะ
เปิดเลย
เออ
เนี่ยยิงอยู่เนี่ย เนี่ย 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 น่าจะได้ป้อมไหมมอส ห้านาที หกนาทีแล้วเนี่ย มันเจ็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตั้งยิงข้างนอกเลยเนี่ย
ได้อยู่ อืม
เอ้า
คีบเข้าก็
เดี๋ยวโซโซนให้กัน
โอ้โห โอ้เรียบร้อยแล้วไปจับนั่นไง โอ้
เฮ้ย
เอ้ย เอ็ดมันเอาว่ะ แพนด้าตัวเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
มอสไปตรงกลางไหมไอ้มอส มอส มอส โล
Time flies.
เดี๋ยวไปเคลียร์กลางก่อน
Information.
เกมเมื่อคืนน่ะที่ผมเล่นนาคอสอ่ะ แพ้จริงด้วย ที่ผมบอกว่าเจอบีน่า
I'll let my cannons do the talking.
โหแย่เสียหมดเลยจังหวะนี้
เหมือนตัวมันไม่ได้คอมโบ
ไม่มันจับหน้าป้อมแถวหน้าป้อมตัวเองเนี่ยกูยิงแป๊บเดียวแตกจะไปยืนจับในป้อมเขาอะ แล้วเข้าไปยิงไม่ได้โดนโดนแก๊กดูดอีกโอ้โห
มันเป็นแผนหรือเปล่า เนี่ยมอส มอสมามามาซ้อนนะ มาซ้อนนะ
เล่นง่ายนะเว้ยให้กลัว
เอ้ยไม่ได้อะต้องลงไปดูล่างก่อนเนี่ย
มีใครผ่านไหม ไม่มีวะ รอเลี้ยวน่าจะลงล่างไหมมอส
โอ้โหจังหวะหน้าเอาไม่เอา
ไม่
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันนี่
ระวังระวังเจอดักนะ รอเลี้ยวอยู่นี่ รอเลี้ยวอยู่นี่
Destroyed a tower. Ninety-five percent just.
เออ แพนด้ามา แพนด้าว่ะ เฮ้ย มันไม่เอาว่ะมันไม่กล้าเข้าว่ะ
ดิ้งอยู่นี่
ระวังโดนดักนะโมดนั่นไง
เฮ้ย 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 ต้อง ต้อง ต้องการกลาง
เสีย
ไม่สู้สู้ไปได
ใครก็ได้เปิดแมปให้หน่อย
้ อยู่ล่างสองลงมาเจอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแพนด้า แพนด้า มัวทรง มัวทรง
ไม่ได้โดดโดดเสียไปแล้วเสียโดดไปแล้ว
มัวทรง มัวทรง เฮ้ย เฮ้ย มอส มอส มอสกำลังดวลกับเรนดอร์อยู่
ลงไปล่างหมดแล้วนะมอส
โอ้ยแม่ง
มอสเยอะมดถอยก่อนล่าง
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
มาแล้วมามาถึง
เพียบเลย
จิกเลยว่ะ
มาถึง มาถึง ถึง ถึง ถึงตัว
มาเล่นไปเดี๋ยวป้อมกลางแล้วกัน
แพนด้าอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่แพนด้า
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บจริงๆเลยเชียว
เออ จำได้ไหมว่าตอนนั้นที่เล่นเอเรนดอร์บ่อยๆ เราไปทำเขาไว้อย่างเงี้ยแหละ
อืม
<laughs> เมื่อก่อนนี่มอสนี่จับแต่เอเรนดอร์เนี่ย เนี่ย ตั้งป้อมยิงแบบมึนๆไปเลยเนี่ย เอาโดน เรียบร้อย โอ้ย แก๊กก็มาอยู่ถูกที่ถูกเวลาอีก ตั้งปุ๊บ แก๊กมาปั๊บ จะกด cancel ปุ๊บโดนดึงแล้ว เฮ้ยเหมือนแก๊กอยู่ตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
นี่ไงเมื่อกี้ ดึงดึงเหรอดึงเหรอเฮ้ยมอนมอนมาเอ็นน้อยน้อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยอะไรล่ะอะไรล่ะอืมหืมหืม
เออ มันไปซ้อนแล้วมันไปซ้อนแล้ว
มัวทรงเหรอ
I'll let my cannons do the talking.
เอาไหมมอสป้อมเนี้ย เดี๋ยวตั้งแล้วเนี่ย
ได้
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
หนึ่งตั้งป้อมทีหนึ่งก็ได้ป้อมหนึ่งอะ ไม่กล้าเล่นว่ะตรงเนี้ย
โอ้โห เกมนี้ score kill แทบไม่มีเลย
My life is five percent luck.
เออไม่มีเลยเกมนี้แบบ
เล่นกัน safe จัดเลยวะ
safe
ที่มันนะ
เออระวังโดนดึงเลย
มังกรเนี่ยวะ
ดูดิเล่นมาตั้งนานโดนได้ได้ kill ไปหนึ่งตายหนึ่ง assist สองอย่างกับ support เฮ้ยแพนด้าแพนด้าแพนด้ามัวทรงมัวทรงมัวทรง
เอานี่ไงแพนด้า
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
จับแล้วจับแล้วพี่
ตั้งยิงแบบมึนๆอย่างนี้แหละป้อมเนี่ยเอาเดี๋ยวมาดิมาดิเนี่ยเอาดิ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 
Enemy has been defeated.
เออ ยิงแบบมึนๆเนี่ย
An enemy has been defeated. Double kill.
กลับไปเอาบูก่อนเด้อเจ็บ
Time flows.
เนี่ยตัวอะไรวะ
แรงจัด <laughs> ใช่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้เหมือนกัน
Your team has destroyed a tower.
ปกติผมเอาแต่ไปยืนเลนเซริก้า
Your team has destroyed a tower. Come to my turn.
อย่านะเลือดพี่มันร้อนนะ มานี่ใส่อย่างเดียวเลยนะบอกก่อน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโดนเพื่อนโดนดึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยล้างมีล้างไหมวะ
ไม่มีไม่มีใครเล่นซับ
Onslaught.
โอ้โอ้ยอารามไม่อยู่
อะไรละอะไรละมัวทรงเหรอแพนด้ามัวทรงเฮ้ยเฮ้ยเราเราเรียกมัวทรงมัวทรง
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาดีมีดูใหญ่แล้วเนี่ย
อะไรวะ
อะไรล่ะมาดิมาดิมาดิเจ็บนะเจ็บนะ โอ้โหโดนไปสองเม็ดครึ่งหลอดว่ะ สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับที่อยู่กับเราตอนนี้นะครับ สวัสดีเจ๊ทิมด้วยนะครับ เจ๊ทิมไหนบอกว่าจะนอนแล้วเนี่ย มอสเราเราปล่อยเล่นไหนดีวะ
ขอเหยื่อสักหนึ่งลาย
เล่นเล่นไหนดี
โอ้ไม่มีใครมาเลยอะไรอ่ะโอ้
เล่นไหนดี
ไหนก็ได้ปล่อยเลยพี่
เออเอาปล่อยมันปล่อยเราปล่อยได้ทุกที่เนาะเราไม่ต้องมีแผนเนาะ
แล้วก็ดันสองเลนข้างๆ
เออ
เร็ว
ไม่ต้องมีแผน
ดูมัน
เอ้ยมันอยู่บนหมดเลยวะ อยากดวลกับเรนดอร์จังวะ
เป็นดอสู้ไม่ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยต้องต้องให้อารัมมายืนบังให้อ่ะพี่ยิงป้อมได้นะแต่ต้องมีคนยืนบังให้อ่ะ
อะไรนะ
ก่อนตีป้อมใจเย็น
แหมไม่โดนไม่โดน
เอาบนเดี๋ยวเอาบนเดี๋ยวบนมันมันแยกกันแล้ว
เนี่ยป้อมอ่ะอีกได้ตั้งป้อมอีกทีอย่างนี้แตกเลยนะกลางอ่ะ ต้องมีคนยืนกันพี่อ่ะไม่งั้นแก๊กมันดึงฟรี เนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงอยู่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 ยิงป้อมอยู่โอเค
Double kill.
เดี๋ยวหาใครยิงคนก่อนไหนละใครมีใครมั่วทรงไหม
Your team has destroyed a
เฮ้ยกีบกลางกีบกลาง
ทางมา
tower.
เฮ้ยลูเมียโดน ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่นี่มั่วทรงเหรอปืนมั่วทรงปืนมั่วทรง
Your team has destroyed a tower.
แรงว่ะ เรียบร้อย แรงจัดเซริก้า
ยิ่งของเต็มนี่ตั้งอันตินี่สามที โดนสามทีเท่านั้นแหละตาย
เออแบบสมมติถ้าแพนด้ามันจะเข้ามาเคลียร์คีปพี่ว่าได้ตั้งป้อมนี้ยิงตายเลยเนี่ย
พวกเมดพวกแครี่ แรงมาก
อะไรอ่ะสกอร์ศูนย์สองสี่ไอ้เหี้ย
Three wishes, one shot.
สวยวะ
เออก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะเอาจริงๆเซลิก้าของจริง อ่าครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง นายพี Channel ไว้ด้วยนะครับเนาะจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับก็ส่วนจะเป็นคลิปสนุกๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย ไปแล้วครับ